สวัสดีค่ะ เจนจาก AIS Big C สมุทรสาครนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เป็นนักรีวิวหรือยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะคะกำลังมองหาสมาร์ทโฟนดีๆ มาใช้ทำงานสักรุ่นหนึ่งนะคะ วันนี้เจนก็ขอนำเสนอเลยเป็นตัวนี้ค่ะ Z Flip 4 ค่ะ ตัวนี้ Z Flip 4 ดียังไง ข้อ 1 เลย เนื่องจากตัวนี้ค่ะเป็นสมาร์ทโฟนที่เป็นจอพับได้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้โหมด Flex Cam นะคะทำให้ช่วยให้ลูกค้าค่ะ ง่ายต่อการถ่ายรูปโดยที่ว่าไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องเลย อย่างลูกค้าค่ะไปรีวิว สินค้า หรือว่าถ่ายวิวธรรมชาติทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยลูกค้าต้องพกขาตั้งกล้องไปด้วยใช่ไหมคะ ถ้าลูกค้าตัดสินใจเลือกซื้อตัวนี้นะคะ ไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องเลยค่ะ สะดวกสบาย รับรองเลยค่ะ ว่าคุ้มแน่นอน 2 ตัวนี้กล้องเก่งกล้องกลางคืนนะคะ ตัวนี้ถ่ายภาพแสงกลางคืนได้ดีกว่าเดิม เพราะมีโหมด Nightography นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน 3 สามารถเล่น 2 หน้าจอได้นะคะ เครื่องนี้ไม่ว่าลูกค้าจะเล่นไลน์อยู่ หรือ ดู YouTube แล้วมีข้อความส่งมาก็สามารถกดรับเป็น 2 หน้าจอได้ค่ะทำให้ง่ายสะดวกสบายมาก หรือไม่ว่าจะเป็นการถ่ายโอนข้อมูล ผ่านโปรแกรม Quick Share นะคะ ถ่ายโอนไฟล์ลงคอมพิวเตอร์เพื่อมาตัดต่อได้ก็ยังทำได้ง่ายๆกันเลยค่ะ